สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวหญิงนุชมาอีกแล้วนะคะ วันหนึ่งค่ะนะคะนุชแลนมาเกือบว่าทันรถ แต่ว่ารถคันที่มันไปอะมันมาแมนนะคะ อาจจะเป็นขั้นต่อมานะคะ เราจะมารอดูกันที่ว่า รถขยะค่ะว่ารถบัส เราจะมารอรถบัสนะคะ แล้วเราก็จะไปในเมืองกัน พ้อกันในเมืองนะคะ ตอนนี้นะคะ รถบัสของเขากลับมาแล้วนะคะ <laughs> รถบัสกัน เจอกันในเมืองค่ะ พี่น้องเอ้ยหันใจกระบอกอยู่บนรถบัสนะคะ วิวดีดีบรรยากาศดีปะ ก็ยังทงนา ทงนาบ้านเขาเขากำลังเขียวเนาะ เราก็มาถึงในเมืองแล้วนะคะ ร่มดีอยู่ แดดดี ตกลงหลุมนี่สละ ในเมือง เขาก็มาฟังนี่ก่อนนะคะ ฝั่งกัปตันเปิดบะบุนี่ ข้างหลังเรานะคะ อันร้านขายผลไม้นะ ใช่ มันจับปะ นั่งมึง นี่ขายผักหอมนะคะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ เอาอันนี้ปะ Can I have one of this, please? Oh, four. How much for one?
£4.
อ้าวโอเค Can I pay by card?
Cash or card?
Yeah, card, please.
Yeah.
นั่นนั่นไง
You know, smaller one, bigger one.
Bigger one better.
No.
Oh. อ่า <laughs> sorry ว่าไงนี่ว่าเจ้าที่เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น I see. Sorry. 4 ปอนด์นะคะ
Anything else?
No, thank you.
Thank you.
อันนี้ลูกฟิก ลูกฟิก มันกินและทายดีนะคะ เราก็จะจ่าย ด้วย card ของเรานะคะ
Thank you, madam.
โอเค เดี๋ยวถ่ายแล้วว่าโอเคกันค่อยไป
Very good.
เด้ <laughs> Thank you.
Thank you.
อันการ์ดทำว่าในทำงานเราบ่ให้บักสตรอเบอรี่นะ <laughs> ใส่ถุงไป นี่บักซีดาพร้อมพี่น้อง ว่าบ่แม่นบักซีดามักอันนั้นตัวเนี่ย มักอันอิหยังก็ แพรแพรใช่ บ้านบักซีดาไหม อันนี้ บ้านอันนุชเอิ้นบักแตงไทยนั่นน่ะมันเป็นหมากอีหยังก็แคนตาลูปบ่ <laughs> แคนตาลูป อันนี้เฮาสิไปหาร้านจีนเลยค่ะกล้องตรงบ่ล่ะ กล้องน่ะนั่งเจียไทยว่ามันนุ่นมาร้านนี้บ่เนาะเนี่ย
โอเคอยู่
มันว่าแม่นนี่น่ะอันนี้ก็ร้านจีนแต่ว่ามันเป็นร้าน
บ่บ่เห็นบ่เห็น
อาหารนะคะ เฮาสิไปร้านจีนที่เขาขายของชำ เราจะไปซื้ออาหารที่เขาขายของชำนะคะ เฮาก็สิไปหา ร้านจีนนะคะ ตกหลุมลงนี้ซะ ตกหลุมรักบ่ว่าได้ตกหลุมขี้ตมเลยติ อันนี้ร้านยังเนี่ย
นะ
บ่แม่นบ่แม่นนี่ทางหลังนี่
ไหน
เนี่ยหลังเนี่ย
อันนี้บอก
แม่น ถ้าเขาบ่ย้ายหนีแล้ว
เขาบ่เปิดเด้อ
พุ่นพุ่นพุ่นข้างหน้า <laughs> จำผิดบ่มีร้านไหนเปิดพี่น้อง ไผมาหยังเนี่ยแต่ว่าคนหลายเด้ มันอยู่บ่ได้นะข้าวเหนียวเบิดนะคะจำเป็นนะคะ สั่งร้านไทยได้อยู่แต่ว่า เอาฉุกเฉินก่อนเนาะกิโลหนึ่ง <laughs>
บ่มี
มันมีในอยู่หลังนี่แหละเนี่ยทำมั้งนะ เนี่ยมันจะอยู่หลังนี่แล้วนะ
มันบ่มี
นี่เด้
เขาบ่เปิด
วิเขาก็สร้างมาเปิดแท้ ร้านจีนนะคะมาแล้วบ่เปิดเฮ็ดจังไดนี่ พี่บุกี้หรือว่าผู้ใดฮือว่าเปิดตลอดเวลา ย่างคืนมานี่พี่น้องเอ้ยไปในเมืองกันเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยเขาว่ามันห้างผีสิง <laughs> ห้างผีสิงนะคะ มันมีร้านไหนเปิด ร้านนี้อาจจะเปิดจะมั่งร้านขนมปังนะคะ
ร้านนี้
เขาเปิดเพลงนี่แหละเขาฟังเพลงก็ได้
ร้านเปิดนะ
ร้านไหนเปิด
นี่แหละ
อ๋อ ปูดเปิดอยู่พี่น้อง เขาเปิดน้อยๆนี่น่ะโอ้เขาเปิดสอน pharmacy นี่นั่น เขาเปิดอยู่เขาเปิดอยู่นี่
เปิด
อ๋ออันนี้คือเปิดเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เปิดนะคะ เปิดนิดหน่อยนะคะเขามานี่กินอัพเลยนะ ร้านบางร้านเนี่ยกระเจ้งเลยนะคะคุณนะเขาคนนี้ไปแล้ว ฮะ ร้านน้ำหอมก็ปิดร้านเสื้อผ้าอิหยังปิดไปเลยนะคะ อันนี้เขาก็อยู่ในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ
เป็นตา
ในเมือง ร้านแว่นตาเปิดตัวถ้าคนตาบอดเฮ็ดจังไดประตูนี้ก็ปิดด้วยนี่ทางลัดข่อย บ่ได้ยินนี่หั่น
เขาปิด
เขาพนักงาน
เอาข้างนอกเขาก็บอก
ฮะ
เรื่องต่างนะอันนี้
ห้องน้ำปิดนะคะร้านแว่นเปิดอยู่ เขาไปย่างออกไปนะคะเขาก็สิ เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของเคมบริดจ์นะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งกาตันเขาปิดมืดตึบเลยนะคะ ย่างต่อบ่ได้นะคะพนักงานเขาสีออกไปทางนั้นว่าซั่น ทางนี้ close ว่าซั่น
เราผิดไป
ห้องน้ำปิดนะคะ นี่ ลูกสาว เพิ่นนั่นไปห้องน้ำเพิ่นนะ ไปบ่ได้นะคะเจอกันที่ตลาดสดนะคะ ร้านประตูนี่เปิดจะบ่น่ะสแนปนะ เขาปิดตัวน่ะ มาถ่ายรูปอยู่นี่นะคะ ปกติ เขาเปิดอยู่เราเปิดอยู่ เราเปิดอยู่ เขาก็สิเข้ามาในกราฟตันไม่ใช่ การอาเขตนะคะ เขาก็ย่างเข้าไปซื่อๆนะคะ เราก็เขาสิออกไปทางตลาดสด อันนี้ก็ร้านพวกนี้ก็ปิดเบิดนะคะ อันนี้ร้านนี้นะคะ ขายทุกอย่างนะคะ ขายอุปกรณ์ทอยของเล่นเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนะคะ <laughs> ร้านนี้ เขาไอ้ลงทางสั้นนะคะ หัวสักกับมีด้วยนะ ร้านเพชรร้านพลอยกับปิดเบิดนะคะ
ของดีงามๆ
ร้านนี้วะ
ตัวแพงมากเลย
แต่หักแต่แพงพะนะ เขาก็สิมาตลาดนะคะ ตลาดสดของเขาโอ้ยคือวางปลาไทยลานเนี่ย ข้างล่างก็ปิดกับมีนะคะ เจ๊งนะ นี่ร้านนี้บ่ไหวแล้วนี่ ไปละ นี่ประเภทมันฝรั่งนะคะ แค่เราเท่ากับซื้อเป็นแบบนี้เลย อันนี้ผักโหมนะคะ ผักโหมที่ป๊อปอายกิน <laughs> โอ้ยหัวนี่ในบาทที่เพิ่นเอาไปตำมาพี่โบมเห็นบ่ หัวอันนี้ที่เพิ่นเอาไปตำเนาะพาตัวนี้เขาต้องซื้อด้วยนี่ เขาต้องไปเฮ็ดอันนั้น ผักขึ้นช่ายต้นบางใหญ่นึง พาสลีนะคะ นี่อีหยังเขาเอิ้นว่าหยังวะ นั่นแหละเอาคือยังผักขึ้นช่ายบ้านเขานี่แหละ อันนี้บอกพี่โบมที่จะเอาไปตำอันนี้เนาะหรือว่าหัวอันนั้นวะอันนะสวีท สวีทได้แล้วว่ะ
อันที่นั่นพูด
เนาะอันนี้กะหล่ำ กะหล่ำนะคะ จะมีหลายแบบมากเลย ผักอันนี้แหละพี่น้องแซ่บนี่เนี่ยไปคั่นสมแห้งแซ่บนี่ จักบาทนี่5 ปอนด์ 50 กิโล กิโลหนึ่ง5 ปอนด์ 50นะคะ อันนี้อิหยังเนี่ยบรอกโคลีตี
อืมยัง
บรอกโคลียังคือสวยงามแท้นี่บ่กล้ากินได้นี่ งามแห้งบรอกโคลีนะคะโอ้แดดส่อง อ๋อร้านเดียวกันตัวเนี่ย ร้านเดียวกันมันเขาล้อมหัวไว้ แสดงว่าร้านไทยบ่เปิดนี่ อ๋อเขาเปิดหน้าร้านทั้งนั้น ฮะ
มันจะมีภาคเขา
ว่า อ๋อ ไปทางนั้นพะนะค่ะบ้าน เขาไปมาทางนี้แต่ กลับคืนมาทางนี้นะคะ เอาบ่เฮาเอาไปบ่ เอาไปลองมา เขาบ่ให้จับตัวน่ะ Only touch if you in เขาให้จับเฉพาะ เขาจะซื้อเท่านั้นนะคะ จับเฉพาะที่อันที่เขาจะซื้อห้ามจับแบบทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะ อันนี้ยิงนุชกับหูจักควบอยู่มาจับดอก เขาต้องเอาต้นอันนี้ด้วยนนเนี่ย เอาต้นนึงบักใหญ่เลยเฮา ต้นใหญ่นะ นี่ พี่น้องเอ้ยมันเขาสร้างกิโลป่ะล่ะ เขาคือว่ามีราคา พุ่นน่ะสั่งกิโลแท้ๆเลย มันฝรั่ง แครอทมีอยู่ มันมีแครอทอยู่อันนี้อีหยังนะ โอ้บักสวีทพี อันนี้ก็รูปปลาพุ่นตัว บักนาวเด้อนะ นั่นว่าไงนั่นน่ะนั่นอยากรู้จักอันหมากกระบองเพชรบ่ หมากกระบองเพชรนะคะ ฮะน่ะ อันที่เป็นตุ๊ปูติ๊ปี้น่ะ หมากกระบองเพชรที่ข่อยฮู้น่ะมึงวิดีโอมาเมื่อวานนี่ที่จริงบ่ฮู้หรอก ป้าดบักฮุ้งพุ่นน่ะพี่น้องเอาบ่ บักฮุ้งใหญ่นี่บักฮุ้งเฮิมเลยล่ะนี่ บักฮุ้งเฮิม อันนี้ก็เขาขายผลไม้สดๆนะคะ บักฮุ้งเฮิม นั่นถือไว้ แม่สิเอ็นนี่นะ บักฮุ้งเฮิมนะคะ แล้วก็บักฮุ้งดิบพุ่นน่ะแม่บักใหญ่นึง อันนี้นั่นอีกกระลายนะคะ อันนี้อันอินทผลัมอันนี้เขาเอิ้นนะ อินทผลัมกิโลนึงกะ10 ปอนด์16 ปอนด์16 ปอนด์50มันไม่ถูกอยู่ด้วยล่ะ เห็นไหม อันนี้ก็ ชิลี โลละ13 ปอนด์นะคะครึ่งโลกะ6 ปอนด์50บักพริกนี่บ่ปานใดนี่ เพียนะเผ็ดอะ เนื้อเผ็ดนะคะนี่ แม่งเผ็ดแบบสุดๆเลยแหละ เนี่ยมันว่าเผ็ดเผ็ดบ่แซ่บแม่เผ็ดแบบเผ็ดพิลิ้นน่ะ
แบบกินสดๆ
อันนี้ถั่วงอก <coughs> พริกอันนี้ มะเขือแหล่มะเขือยาวนะ อันนี้บวบ อันนี้มันม่วงกับมีแล้วนี่เด้อ เพื่อซื้อมันม่วงโลนึง3 ปอนด์ 30นะคะถึกๆมันม่วงนะคะ หอมนี่นั่นเขาอยากได้นะนั่น ปักเลน นู้นมาเอาผักสลัดเพีย เนี่ยแม่น
อันนี้นะ
เอาอันเลือกงามๆนะ
อ๋อนี่
ห้ามจับเด้อมึงซะก่อนมึงถือไว้ แม่สิยื้อ ยืงเทิงซะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะมาซื้อผักสด แล้วก็ มีผักเยอะแยะเลยนะคะ ตลาดสดนะคะ ผัก หัวไชเท้านะคะ นี่ผักนัดพร้อมนี่พุ่นนะ น้องมันเจอข้าวโพดบ่ เฮ้ย เอาข้าวโพดอ่อนน่ะ บักนาว บักกล้วยคืองามแท้เนี่ย แต่ว่ากล้วยเขามีด้วยเนาะ พี่น้องเอ้ยเขาก็ได้ผักสดแล้วนะคะ สำหรับคลิปตลาดสดวันนี้ก็ขอฝากไว้ก่อนนะคะเขาก็สิไปหาแนวกินมาเลยพี่น้อง สิพามือกองไปหาแนวกินนะคะ สำหรับ อะไรนะ ลืมส่องเจ้าของ อย่าลืมนะพี่น้องฝากกดแชร์กด Subscribe ให้หญิงนุชด้วยเด้อค่ะแซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย